คะ
จิ้ม
จ้วงเข้าไปเลย
เอาเยอะๆดิ
นี่
นี่เน้น
อ่ะป้อนท่านผู้ชมก่อน
ๆ
เดี๋ยวตาชิมให้ดู หอมมาก
อืม
แล้วก็เอาแตงกวาด้วย
โอ้โห
อร่อยอ่ะ
แสงสว่าง
นี่ทุกคนคะเอาแตงกวา เพราะว่า มันอุ่นๆเนาะแล้วก็ความหอมของทั้งพริกหนุ่มเองหอมกระเทียมเองค่ะ
ร้อนๆใช่แล้วเราทำเสร็จร้อนๆเลย
มันดีต่อใจมาก
เป็นไง
อร่อย เดี๋ยวคำนี้
เค็มเกินไปไหม
เค็มไหม
ไม่ กำลังดี
อืม
คุณตาขออนุญาต FC ที่น่ารักทุกคนขอป้อน
อืม
CEO หน่อยนะคะ
อืม
อ่ะ แต่ว่า พี่คะ มันยังไม่พอตุ๊กตาว่าเรามานั่งชิมให้ท่านผู้ชมดูเหอะ
อืม อืม
มา
ทำไมมันอร่อยอย่างนี้
ค่ะ
ร้อน